วันนี้ผมก็จะมาทำการทดลองแกะกล่อง สี่เหลี่ยมอันนี้นะเนี่ยเท่าฝ่ามือเนี่ยมาดูว่าข้างในเนี่ย มีอะไรบ้าง ทำไมถึงมีความสามารถ ป้องกันช้างวัวหรือแม้กระทั่งคนเนี่ย เข้าเขตบริเวณที่เรากันไว้ มันก็เหมือนเครื่องป้องกันอย่างหนึ่งนะ เนี่ยด้านนี้เขาจะมีการเสียบปลั๊กไฟ สามารถใช้ได้ทั้งไฟบ้านนะเนี่ย AC 220 โวลต์กับ DC ตัวนี้จะเป็นช่องเสียบ แบตเตอรี่ 12 โวลต์ ถ้าเราใช้ไฟบ้านเราแค่สับมา AC เนี่ย แต่ถ้าเราใช้ไฟหม้อแบตเราก็ใช้ ผลักมาที่ DC เนี่ย ไม่น่าเชื่อนะว่าไอ้กล่องสี่เหลี่ยมเท่าฝ่ามือเนี่ยมันสามารถ ทำให้สัตว์ใหญ่หรือคนแม้กระทั่งคนเนี่ยยังกลัวเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กให้ดู ว่ามันจะ มีประสิทธิภาพอย่างไรนะ ไม่น่าเชื่อ เนี่ยเครื่องทำงานแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการทดลองใช้เหล็กจิ้มไปนะ น้องๆหนูๆห้ามลอกเลียนแบบนะครับอันตรายมาก เนี่ย เห็นไหม แป๊กแป๊กแป๊ก เสียงเล็กๆแค่นี้นะแต่ถ้าโดนนะ หงายท้องครับ อันตรายมาก เห็นเครื่องแบบนี้แล้วอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะเด็กๆ ทีนี้ผมก็อยากรู้ว่าทำไมมันมีประสิทธิภาพได้ ถึงขนาดนี้นะ กล่องแค่ฝ่ามือ ผมก็จะถอดให้ดูนะ มาดูที่ว่ามันมีอะไร มันก็จะมีน็อตล็อกไว้ตรงนี้นะเนี่ย1 2 3 4ผมก็จะใช้ไขควงแกะไปนะ ผมก็ถอดไว้บ้างแล้วล่ะ เนี่ยเปิดออกมาครับ โอ้โหอะไรครับเนี่ย คืออะไรเนี่ย สายอะไรไม่รู้นั้นระโยงระยางเต็มไปหมด พอไฟมันเข้ามานี่อันนี้มันน่าจะเป็นหม้อแปลงนะเนี่ยเป็นหม้อแปลง พอไฟมันเข้ามาปุ๊บเนี่ยสายสีแดงมันเข้ามาที่ตัวปรับ เป็นไฟบ้านกับไฟ หม้อแบต พอมันเข้ามาหม้อแปลงปุ๊บ แล้วมันเข้ามาที่ตัวอะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นคลังสินค้าหรือเปล่า พอมันเข้าคลังสินค้าปุ๊บมันก็ส่งไปหาบริษัทขนส่งมั้งเนี่ย มันก็ขนส่งไปตามเนี้ยส่งไป พอเข้าขด อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ป่ะ พอมันเข้าเตาปุ๊บมันก็เข้ามานี่เลยปุ๊บเนี่ยเข้ามานี่บวกกับลบ สายดินกับสายไฟ พอมาโดนกันงี้ปุ๊บ เราก็ลากสายไปปุ๊บ เมื่อเราสัมผัสทั้งสองเส้นเนี่ยมันก็ช็อต ก็ระเบิดตูม